นะคะทางการเวียดนามสั่งอพยพประชาชนกว่า 300,000 คนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยค่ะจากไต้ฝุ่นโมลาเบซึ่งถือเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปีของเวียดนามนะคะโดยส่งผลให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงค่ะพัดถล่มพื้นที่ชายฝั่งทางด้านตอนกลางของประเทศนะคะมีผู้สูญหายแล้วก็เสียชีวิตอย่างน้อย 2 คนติดตามจากรายงานค่ะ
บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากพายุไต้ฝุ่นโมลาเบหลังจากพัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของเมืองดานังที่เวียดนามด้วยความเร็วลม 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปีทำให้เกิดพายุฝนตกหนักและลมกระโชกแรงพัดถล่มพื้นที่จังหวัดชายฝั่งตอนกลางของประเทศเวียดนาม ทางการเวียดนามสั่งอพยพประชาชน 375,000 คนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยรวมทั้งสั่งปิดสนามบินในพื้นที่อย่างน้อย 5 แห่งและยกเลิกเที่ยวบินอีกกว่า 200 เที่ยวบินโรงเรียนหลายแห่งและชายหาดถูกปิดชั่วคราวเพราะมีคลื่นสูง 6 เมตรพัดเข้าชายฝั่งและหลายพื้นที่ไฟฟ้าขัดข้องภัยพิบัติครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 2 คนและมีชาวประมงสูญหายอย่างน้อย 26 คนหลังจากเรือประมง 2 ลำหายสาบสูญไประหว่างพยายามกลับเข้าฝั่ง
Thì trừ trước mắt là mình đi trớ mình chứ còn trừ có cái tài sản nó thì thôi, trừ nó kệ nó chứ còn.
ชาวเวียดนามคนนี้บอกว่าขณะนี้เขาต้องอพยพทิ้งบ้านทิ้งทรัพย์สินและได้รับการแจ้งเตือนจากทางการว่าไต้ฝุ่นมีความรุนแรงและเขาพยายามปิดบ้านอย่างดีที่สุดหากไต้ฝุ่นรุนแรงก็ไม่สามารถต้านได้ พายุไต้ฝุ่นโมลาเบถือเป็นพายุลูกที่ 4 ในรอบ 1 เดือนที่ขึ้นฝั่งเวียดนามหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเวียดนามเผชิญน้ำท่วมหนักและดินถล่มฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้ว 130 คนบ้านเรือนเสียหายกว่า 310,000 หลังคาเรือนประชาชนกว่า 1,200,000 คนถูกกระทบจากพายุไต้ฝุ่น เวียดนามเผชิญกับภัยพิบัติร้ายแรงบ่อยครั้งในฤดูมรสุมระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีโดยเฉพาะจังหวัดทางตอนกลางของประเทศขณะที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วธนาคารโลกเปิดเผยรายงานที่ระบุว่าประชากรเวียดนามเกือบ 12 ล้านคนในจังหวัดที่ติดทะเลมีความเสี่ยงสูงที่จะเผชิญน้ำท่วมรุนแรงโดยชุมชนกว่า 1 ใน 3 ทั่วประเทศตั้งอยู่ตามแนวชายฝั่งที่มีผู้อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นและถูกน้ำกัดเซาะตลอดเวลา